สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเสียงกะบ่อยากชัดแน่เด้อพี่น้องเด้อ อาการก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ อาการบ่ดีแต่แนวทางดี ก็พอใจพี่น้อง นะครับ วันจันทร์เปิดประตูหน้าบ้าน เปิดหน้าต่างเปิดประตูรถรอรับทรัพย์คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไป จัดชุด3ตัวเน้นๆ2สำนักพี่น้อง ได้2สำนักพี่น้องเพราะว่า พ่อใจดีบ่ไหวนะครับ เมื่อย อาการบ่ค่อยดีเข้าหลุดเป็นเรื่องปกติพี่น้องอย่าเสียใจเด้อ ถ้ามันหลุด พ่อใจดีกับอาจารย์พรชัยสินำแก้ไขให้มันดีที่สุดพี่น้อง นะครับ เมื่อที่ผ่านมาอาจารย์พรชัยกะบ่เฮ็ดให้ทางกลุ่มส่วนตัวเพิ่นผิดหวังพี่น้อง นะครับผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งจริงๆอยากเห็นน่ะว่าบ่ได้ตั๋วให้เข้าไปกลุ่ม นะครับไปเบิ่งในกลุ่ม นะครับว่าจริงหรือบ่จริงนะครับ เพิ่นสิส่งให้รายกลุ่มส่วนตัวนะครับ ที่ทักหาพ่อใจดี ผู้ใดขอมาพ่อใจดีส่งให้นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้วันที่26นะครับมื้ออื่นกะวันที่27กะเป็นวันหวยลาวพัฒนาออกแล้วเนาะ เดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนพี่น้อง วันที่27วันที่27ตุลาคม2568เป็นชุดฟันธง3ตัวเม็ดเดียวหางเดียวพี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านได้อพี่น้องเด้ออยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณากันเอาเองนะครับ พ่อใจดีก็เป็นแค่นำเสนอเพื่อถือตาถือใจพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อใจดีชุดฟันธง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา พ่อใจดีนะครับ นะครับ ชุดฟันธง ชุดฟันธง3ตัว ชุด3ตัว มันจะมีชุด3ตัวชุด2ตัวพี่น้อง ฟันธง3ตัว ชุด3ตัว ชุด2ตัว แก้ตัวไม่มึงดูพี่น้องเลย นะครับ ชุดกัน เป็นอย่างไรแท้ ให้1หามันเป็นอย่างคือออก16 61แท้ บอกว่ารัฐบาลไทยคือกัน ลาวพัฒนาคือกันคันให้1หาออก1661หลดจักเป็นอย่าง โอ้ย มีสิทธิ์เป็นไปได้เบิดแนวทางเนาะ มีสิทธิ์เป็นไปได้หมดทุก อย่างนะครับ พี่น้องขีดเส้นใต้ใส่เส้นเทิงซะก่อนนะครับเอาสีสัน นะครับเอาสีสันก่อนเด้อพี่น้อง เอาสีสันให้สวยงามก่อน ชุด2ตัว ชุดกัน พี่น้อง พี่น้องมักกะจัดเนาะขัดกระพานเด้อ แนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องบ่ว่ากันนะครับเนาะ นะครับ เสียงจะคอยเนี่ยพี่น้องเบาแห้งบ่ได้นะครับเนาะ อาการยังบ่ดีขึ้นเลย นะครับ พี่น้อง มาเบิ่งการจับคู่เนาะพี่น้อง จับคู่ 4จับคู่ชุด3ตัวพี่น้องนะครับ จับคู่ชุด3ตัวนะครับเนาะ นะครับ3 7 8พี่น้อง3 7 8นะครับ2ตัว พี่น้องมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเข้ามีหลุดได้เด้อพี่น้องนะครับ87นะครับ ชุดกัน ชุดกันพี่น้องชุดกันคือ นะครับ37 37เนาะ37 38เนาะ พี่น้อง พิจารณาเอาเด้อ อยู่กับพี่กับน้องตัดสินใจนะครับ ก็จะดีกับนำเสนอได้ซ้ำนี้แหละพี่น้องนะครับชุดฟันชุดเจาะชุดเน้นนะครับ ชอบก็จัดขัดกอผ่านพี่น้องนะ จังได้ก็รับทรัพย์รับโชคคือเก่าพี่น้องไม่มีพลาดอย่างแน่นอนสองสำนักเท่านั้นวันนี้ นะครับเพชรจังได้เงินเข้ากระเป๋าคือเก่า นะครับพี่น้อง อาจารย์พรชัยลั่นระฆังแล้ว3ตัวมีสิทธิ์แตก2สำนัก นะครับ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจพ่อใจดีนะครับ ให้กำลังใจกันหลายๆพี่น้องนะครับเนาะจะได้ มีกำลังใจนะครับต่อสู้ วันที่27ตุลาคม2568พี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อใจดีชุดฟันธงพี่น้อง ชุด3ตัว378พี่น้องชุด2ตัว78นะ ชุดกัน37 38พี่น้อง เราพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องได้ให้กำลังใจ นะครับให้กำลังใจพ่อใจดีกันหลายๆพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ขอให้หังให้มีขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้โชคดีมีชัย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย มืออื่น 2 ทุ่มครึ่งเปิดประตูหน้าบ้านเปิดหน้าต่างเปิดประตูรถ เงินสิไหลเข้า ทุกทิศทุกทางพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ